นี่ สุกเฉยอยู่นี่ นี่ โอ้โห นี่ 3 ดอกครับ นะสุกอยู่ข้าง กอไม้นะ อะไร 2 ตัว โอ้โหตรงนี้ โอ้ย พอเราถูบล่างให้สะอาดก็จะได้แบบนี้ครับ เดี๋ยวเป่าไหลความเพชรซะหน่อย สวัสดีครับวันนี้ช่างเรศพาทุกคนมาเที่ยวป่านะมาเดินป่ากัน1วันครับเราจะมาหาหอยพื้นบ้านชนิดหนึ่ง สมัยเนี่ยเริ่มหายากแล้วทุกคน จะเจอหรือเปล่าเดี๋ยวตามไปดูเลยกันก็เขาจะอยู่ตามป่าชายเลนที่เป็นป่าบนๆหน่อยอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการหากันครับ ลักษณะที่เขาจะอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม จะเป็นทุ่งน้ำเขาเรียกทุ่งน้ำเค็ม เดี๋ยวพอน้ำโตเนี่ย น้ำจะเข้ามาจนท่วมตรงนี้เลยครับ แต่ว่าหอยอ่ะเขาจะไม่อยู่ในน้ำเนาะเขาจะอยู่ชายบน ชายบกหน่อยๆเนี่ย จะอยู่ตามลมๆป่าลมๆปอเนี่ยอย่างเงี้ยแหละ หมายเขาเนี่ยถ้าจะหาเนี่ยหาตามแนวชายบนได้เลย แล้วก็วิธีการคือเราจะ หา เขาเรียกหาขี้มันก่อนขี้มันจะหาง่ายที่สุดครับถ้าเจอขี้เนี่ยมีโอกาสเจอตัวแน่นอน เนี่ยอย่างใต้โคนปอเนี่ยลมๆเนี่ยจะอยู่ตามเนี่ยแหละ บางทีตัวเขาเนี่ย จะหมกตามใบไม้ใบไรจะหายากถ้าหาตัวเลยอะ่ะแต่ถ้าเรามองหาขี้และตามขี้เข้าไปอ่ะ มีโอกาสจะเจอตัวครับ ต้องมุดหน่อย นี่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  เห็นไหมตรงนี้นี่ ขี้เขาจะเป็น ท่อนๆ เนี่ย ตัวเนี่ยคือขี้หอย หอยวันนี้ที่เราจะหาเนี่ย เดี๋ยวให้เจอตัวก่อนช่างเล่จะบอกว่าหอยอะไร นี่ แต่ว่าเจอขี้แล้วนะฮะขี้เขาจะเป็นท่อนๆเนี่ยเป็นกองๆแบบเนี้ยนะทุกคนเห็นไหม เอา เริ่มมีความหวังครับ เจอขี้เต็มเลยนี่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  นี่ เห็นไหม เหมือนจะเจอตัวแล้วเนี่ย นี่เห็นไหม หมกอยู่ใต้ใบไม้นี่ เอา เจอขี้ก็มีตัวครับเนี่ยโอ้ตัวเบลอเลย นี่นี่ นี่บ้านช่างละเอียดหอยแบบนี้เขาเรียกหอยหลองครับ หอยหลองหรือว่าหอยฉลองเนี่ยด้วยขี่เขากำลังขี่ออกมาเลยเนี่ยนะ เขาจะขี่ไว้เป็นกองกองกองเลยถ้าเดินมาหาเนี่ยหาขี้ได้เลย เจอขี้เจอตัวครับเอา ตัวละ5 บาทนะเนี่ยบวกละ1ทุกคน หมดไปอีกครับ หาหอยแบบนี้ต้องหมุดกันหน่อย โอ้ย เนี่ยเข้ามาอยู่ใน <laughs> โคนไม้หล่มไม้ละ มองหาครับ หุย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 ตรงนี้2ตัวครับ เนี่ย นี่ โอ้ เกาะกันติดโดเลย แม่ได้เรื่องครับ โอ้โห นี่ ตัวสีสวย เดี๋ยววางไว้ก่อน หลายพื้นที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะทุกคน แล้วแต่พื้นที่ไหนเรียกหอยอะไรครับ แต่บ้านช่างเดชอะ เรียกว่า หอยหลอง อุ้ย อุ้ย ตรงนี้ยิงเยอะครับนี่3ตัวโอ้โหฟุกเลย เอา แม่จุดนี้จุดเดียว5ตัวเข้าไปแล้วนี่ แม่เด็ดเหลือเกิน ก็ยังพอมีตัวให้หากันอยู่นะครับนี่ เอา เนี่ยเห็นไหม ขี่เขาตรงเนี้ยเนี่ย เจอขี่ก็เจอตัวครับ5ตัวทุกคนโอ้โห นู่น ตรงนู้น อีก2ตัวครับไต่โคนไม้เนี่ย เอา เนี่ย ตัวสีสวยครับ ตรงนี้ก็มี คือเหมือน มาเดินหา กระตังเหรียญ5ทุกคนเนี่ยดูเนี่ยขี่ชัดเลยไหม ขี่ยาวยาวยาวเนี่ย เหมือนใครมาทำเหรียญ5ตกไว้อะหากระตังเหรียญ5ครับเนี่ย เก็บทิ้งกับ5 บาท5 บาท <laughs> นี่ตัวนี้ ขู่นี่เก็บทิ้ง10 บาทครับนี่ บ้านช่างเดชยังพอมีตัวครับนี่ แป๊บเดียวได้เป็น10ตัวแล้วทุกคน เจออีกแล้วเจออีกแล้ว นู่น วันนี้มากระถิดต่อยนะเจอยัง นี่ พามาหากระตังเหรียญ5ครับนั่นน่ะ นะตัวหนึ่งแล้วนะ5 บาท <laughs> มีเปล่า มันต้องนั่งแล้วก็หมุดหมุดมองมองครับ และไอที่หมากฝา หอย ฉลองก็คือนี่ เต็มถุงไว้หมดครับเนี่ยด้วย แบบนี้เขาเรียกหอยขี้ค้อน หอยขี้ค้อนก็กินได้ครับช่างเดชก็เคย ทำคลิปไปชมแล้วเนาะหอยขี้ค้อนนี่ยังเยอะจริงๆครับ เยอะมากนี่ แล้วก็มีหอยพอกแต่ว่าไม่รู้มาตายหมดแล้วน่ะ เป็นฝูงเลยอาปากข้าวขึ้นขาดครับ อ่ะแต่เป้าหมายเราต้องหอยหลองครับไปต่อ เนี่ยเจอแล้วทุกคน นี่ เหล็กไปครับอย่างงี้ ปล่อยไปก่อน โอ้ย หมดขาเหนื่อยหน่อย หอยมันหนักครับเดี๋ยวต้องเอามาใส่ถังไว้ก่อน ไว้ที่รถแล้วค่อยไปหาใหม่ เนี่ย ไม่น้อยไปแล้วครับเนี่ย หอยฉลองเมืองตราด โอ้ยเหนื่อย หมุดป่าเหนื่อย นี่ ไอตัวนี้ หอย ขี้ค้อน แล้วก็ มันจะคล้ายๆตัวนี้แต่ตัวนี้เรียกหอยปักมนครับ เนี่ย มันจะคล้ายๆขี้ค้อนเนี่ย เห็นไหมปากมันจะไม่เหมือนกัน ขี้ค้อนก็กินได้ปากมนก็กินได้แต่ปากมนหายากกว่า นี่ แล้วก็ตัวนี้หอยพอกครับตัวเบลอเลยนี่ นี่ นะ ดู เจอแล้วไหน
สองตัวคู่
โอ้ย10 บาทเด็กก็ <laughs> เจอสองตัวก็10 บาทนะ เนี่ย มีไงอีกตัวตายก็มีนะ เอา เนี่ยครับ วิธีการคือต้องเอื้อมต้องมุดอยู่เนี่ย ตรงไหนเจอรังมดแดงกับตะลวดออกมาทิ้งใช่ไหม <laughs> เนี่ยบานเลยตรงนี้ เอาไปอีกไปเอาให้ทั่ว เนาะ ไปเนี่ยชุดนี้ชุดเดียว20 บาทเลยนะ <laughs> ตายอ่ะตายตัวโตนะ ทั้งตัวก็ตายครับเนี่ยดูเปลือกเลย ตาย แจ๋วมางี้แล้วแจ๋ว ตายตัว ถ้ามันอยู่บางทีมันอยู่เป็นสังคมเลยครับอยู่เป็นก้อนๆเลย แต่ถึงว่าจะหามันเจอหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ว่าดูเนี่ย เต็มกำไปเลยครับ เอาละ จุดเดียว 30-40 ต้องได้แล้วงี้นะ <laughs> แจ๋วเจอละแจ๋วเจอละ ดูจะได้ทักเท่าไหร่ อ่ะ นะสุกอยู่ข้าง กอไม้นะอะไร สองตัว10แล้วนี่ เจอเหรียญ10แล้ว นี่ตรงนี้อีกนี่ เฮ้ยหลังอีกเหรอ
หมูก้อนเลย
เท่าไหร่ไหนดู โอ้โหตรงนี้ โอ้ย2 3 4เอา เริ่มมันชักเริ่มมันเอา พอเจอดงแล้วก็ชักเริ่มมันครับ
3-4 ตัว
เอามา นะ ดู5 ตัวเอา สะสมเหรียญไปเลยครับคริปโตวะคริปบิตคอยไปนะสะสมเหรียญ
ตัว
แหม่ตรงนี้ จุดเดียวครับนี่เก็บทรายเก็บฟ้าอยู่นี่หมุดหมุดเงยเงยกลมๆเงยเงย เนาะ พอเจอจุดหนาๆนี่หนาจริงครับ เอามา เนี่ยดูวะ หอยหลองหอยหลอง นี่ 2อุ้ย3เกาะกันเนี่ยเป็นก้อนเลย เอา แม่ เริ่มชุมครับเริ่มชุม แม่อยู่ทางเดินหนีเนี่ยเดินข้ามไปข้ามมา สุกอยู่นี่ เนี่ย โอ้ย ฝนตกลงมาสงาด แม่ เดินไปเดินมามาโผล่ทะเลไปแล้วทุกคน ตกมาเป็นชั่วโมงครับโอ้เปียกหมอกแมกเกียง แม่ก็แต่ว่า ช่วงตกก็ เดินเก็บเดินหากันอยู่พักหนึ่งครับช่างอเดชเก็บกล่อง ฝนตกมันถ่ายทำลำบากเนาะ นี่ดูเดินไปเดินมาโผล่ทะเลละ วันนี้คลื่นใหญ่สงาดนี่ มีคลื่นมีลมมีฝนตรงนู้นยังฝน ตก มืดไปหมดครับนะ เนี่ยอย่างเงี้ย จะวางอวนไม่ได้ครับเพราะว่า คลื่นแรงลมจัด วางแล้วอวนพันกันเกลี้ยงเนี่ย อ่ะ หมุดป่าเหนื่อยๆก็แวะมาเดินเล่นชายหาดอยู่พักนึงครับ ไปเดินพักแก่ปวดเอวชายทะเลแล้วก็กลับมาเข้าป่ากันต่อครับ มาดู แม่เหนื่อยหน่อยแต่ว่า ก็เหมือนทำงานรับจ้างครับหาเงินเนาะ หาหอยก็ เหลือกินแล้วก็แบ่งขายครับ มารอบนี้ช่างเดชเปิดก่อนนี่ บังอยู่ใต้ไม้มิดเลยนี่ นี่ ก็เดี๋ยวจะหากันอีกพักนึงครับแล้วก็จะพอกันละ กลับมาหมุดกันอีกรอบโอ้ยนี่ ไม่ต้องไปไหนไกลฮะ <laughs> อยู่ตรงหัวตีนนี่นี่ ตุกอยู่นี่ นี่ตัววัง นั่นอีก มา ดู รอบนี่นี่แป๊บเดียวครับ นอกจากหอยหลองครับมาเจอของดีหอยนี่ หอยจุ๊บแจง แม่แต่ว่า เจอไม่ชุมครับวันนี้ยังไม่เอาเนี่ยปล่อยก่อน เจอละเจอละแจ๋วเจอละ นี่ตัวเบลอเลย นี่ติดต่อยหมุดยุงนู่นเห็นแต่ตูด อยู่กันเป็นสังคมดูนะ5 ตัว 6 ตัวเอามาแล้ว ว้าว แม่ โอ้โห เจออีกแล้วนางนางนาง หมุดครับว้า นี่ สุกเฉยอยู่นี่ นี่ โอ้โห นี่3 ดอกครับ ตรงนู้นอีกดอกหนึ่ง4 ดอก แม่ ใครทำตังตกไว้ครับนี่ เฮ้ย20 ขาเดินจะกลับบ้านครับนี่มาเจอหอยพอกอีกแล้วเอาไหนเอาตัวใหญ่อะ
โอ้
ตัวใหญ่งาดเนาะตัวเล็กไม่เอานะไปก่อนอ่ะ เนี่ยดู <laughs> ฝนตกอีกรอบแล้วเนี่ย นี่ เอาแม่ ตอนนี้พอมือแล้วนี่ มาอีกถุงหนึ่ง โอ้ย นี่เจอที่นี่ไป กลับบ้านได้ครับนี่ในมือใหญ่แล้ว ดูครับผมกลับมาบ้านแล้วนะได้มือใหญ่ๆนี่แล้วก็ตัว สวยๆงามๆเลยนี่ เนี่ย แม่ ก็ หอยแบบนี้เราได้มาเดี๋ยวเราจะขังให้เขากิน กากมะพร้าว2 คืนครับแล้วเดี๋ยวเอามาทำเมนูกัน หลังจากเราขังหอยไว้2 คืนให้เขากินกากมะพร้าวเนี่ยจากนั้นเราก็เอามา ตั้งเตาก่อไฟครับใส่น้ำปิดฝาต้มมันไว้ ต้มจนน้ำเดือดจนหอยสุกครับจากนั้นเราก็มาน็อกน้ำเย็น จากนั้นก็เอามาทุบครับทุบเปลือกออกแล้วก็แกะเนื้อ นี่แล้วก็แช่น้ำไว้ครับ
ไข่
ไข่
อืม
เนี่ยพอทุบเสร็จแล้วเราก็จะเอามาล้างขี้ออกอีกทีเนาะ เราจะแยกไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกสะดือเนาะ
ใช่
เนี่ยตอนสมัยเด็กๆเนี่ยแย่งกันกินในตัวเนี้ย
แย่ กระดือไข่
สะดือเลยตัวนี้เรียกไข่ แล้วก็อันนั้นคือเนื้อครับ พอล้างขี้ดีแล้วเนี่ยเราก็จะแช่น้ำมาอีกครับให้มันสะอาดต้องล้างละลายน้ำหน่อย ได้มาเยอะครับแผนกต้มก็ต้มไปแผนกทุบอยู่ข้างล่างโน่นแผนกล่างอยู่ตรงนี้ครับ หอยพื้นบ้านหากินยากครับ นานๆก็จะได้กินสักที พอเราทุบล้างให้สะอาดก็จะได้หอยฉลองแบบนี้ครับหอยฉลองลวกหรือหอยฉลองต้มนี่กินกับน้ำพริกเกลือน้ำพริกเกลือวันนี้ใช้เป็นพริกแห้งครับมันก็จะเผ็ดๆกันหน่อย เอามาลองกันครับ นี่อันนี้เป็นเนื้อ ใครชอบเนื้อก็กินเนื้อ ลอง แม่ครัวโอ้ยน้ำพริกนี่ เผ็ดปากเจอแน่นอน เอาพริกแห้งมาตำน้ำพริกเกลือนี่เอาเลย มับ มันจะไง
อร่อย
มันจะนึบๆแล้วก็กรุบกรึบนะ
อืม ใช่
แล้วก็
น้ำพริกนี่มันเปรี้ยวๆเว้ย
เปรี้ยวเผ็ดจะเผ็ดแน่ๆ แล้วก็ที่บอกว่าสมัยเด็กๆอ่ะ เวลาพ่อแม่ไปหาหอยฉลองมาลูกหลานจะแย่งกันก็คือไอตัวสะดือก็ไข่เนาะ
เออ
เนี่ย สะดือมันก็คือชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย กา ไข่โอ้ยคือน้ำลาย เดี๋ยวหาไข่ก่อนนี่ ไข่ก็ไม่เคยมีลักน้อย อ้าวเท่านี้ก่อนนี่เจออัน คือ พ่อแม่จะกินเนื้อลูกหลานเนี่ยจะได้ไข่ได้สะดือนี่ ได้สะดือได้ไข่น้ำพริกเกลือลาดครับนี่ บอกว่าช่ำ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  เดี๋ยวเป่าไหลความเผ็ดซะหน่อย <laughs> ตัวไข่มันก็จะนิ่มๆ ตัวสะดือมันก็จะกรึบๆลวกกินพริกเกลือกินข้าว เด็ดเนาะก็ ทางเลศพาไปทำวิธีการหาหอยฉลองมาทำเมนูนี่เป็นหอยที่หากินยากกันนะบัดแล้วตอนนี้เนาะ
หายากหายาก
ใครชอบแบบ วิธีการพาไปหาวัตถุดิบพื้นบ้านแล้วมาทำเมนูบ้านๆแบบเนี้ย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับแล้วก็มากินหอยหลองด้วยกันใครชอบก็กดไลค์กดแชร์เนาะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย